นี่ทุกคนจ้ารู้หรือยังเกม Avatar World เนี่ยอัปเดตสวนน้ำมาแล้วนะ เราสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วด้วย เอ๊ะแต่ว่านะโพนี่เนี่ยหาบุ๊บบิ๊บไม่เจอเลยอ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้นะ จะพาไปสวนน้ำสักหน่อยอ่ะ
Pohnyz บุ๊บบิ๊บมาแล้ว
อ้าวบุ๊บบิ๊บไปไหนมาจ้าหาตั้งนานเลยจะพาไปเล่นสวนน้ำสักหน่อยอ่ะ
บุ๊บบิ๊บมาไปสวนน้ำมาแล้วฮะบอกเลยนะว่ามีความลับด้วยอ่ะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บพาไปดูเอาไหม
โอ้โหมีความลับด้วยอย่างนั้นเหรอจ๊ะบูบี้พาโพนี่ไปหน่อยสิยังไม่รู้เลยอะความลับอะไรอะ
โอเคครับ let's go
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะบูบี้เข้ามาเล่นได้แล้วอะเอ๊ะแต่ว่านะ ความลับคืออะไรอย่างนั้นเหรอบอกโพนี่หน่อยได้ไหมอะ
ได้ครับได้ครับนี่เลยตรงนี้นะเขามีเป็นปริศนาลับด้วยนะคะเป็นรูปภาพเลยแหละลองหยิบมาดูจิ
อู้ไหนดูซิมีอะไรงั้นเหรอโหดูเหมือนว่าภาพนี้เนี่ยจะเป็นภาพรูปภาพปลาหมึกอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ
ถูกต้องแล้วครับผมแล้วก็มีอีกรูปภาพด้วยนะนี่รูปนี้เลย
ไหนดูซิรูปอะไรวะตรงนี้เนี่ยมีเป็นปลาสีม่วงแล้วก็มีเป็นน้ำตกลงมาด้วยนะคืออะไรอ่ะ
บุ๊บบี้บอกเลยนะมันคือความลับฮะผมหยิบไปเลย
โอเคจัดแล้วยังไงต่องั้นหรอ
มาทางนี้มาทางนี้นะ
สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปในสวนน้ำนะคะ จะต้องมี wristband ด้วยนะคะ เอาอันไหนดีล่ะ อันนี้ก็น่ารักดีนะคะ เหมาะกับคุณผู้หญิงค่ะ นี่ค่ะใส่เลยค่ะ โอ้ใส่เลยแบบนี้อย่างนั้นหรอบูบีบดูจี
Wristband อันนี้เนี่ยก็เป็นความลับด้วยนะคะกดมาแต่ตรงนี้แล้วก็ใส่ที่มือเลยแล้วก็ตามบุ๊บบิ๊บมา
ไปไหนอย่างนั้นเหรอจ๊ะบูบีบโอ้โหมาถึงนะก็จะเจอความลับเลยอย่างนั้นเหรอวิตรงนี้มันคือที่มันเป็นปลาสีม่วงนี่นาใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะพอนี่มาทางนี้ก่อนชเวบ
โอ้ตรงนี้มีอะไรอ่ะคุณลุงยามด้วยอย่างนั้นเหรอ
สวัสดีครับ ผมคือพนักงานรักษาความปลอดภัยที่นี่ครับ ขอดู wristband ของคุณผู้หญิงหน่อยครับว่าใส่มาหรือเปล่านะ
จะขอดู wristband อย่างนั้นเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะ
พอนี่ลองกดปุ่มข้างล่างด้วยนะที่เป็นแอนิเมชันน่ะ
อุ้ยจริงเหรอจ๊ะกดปุ่มแอนิเมชันด้านล่างนะ เลื่อนๆไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอ มันจะมีแอนิเมชันโชว์ wristband แบบนี้เนี่ยนะอุ้ยจริงด้วยนะ ว้าว แล้วคุณลุงเนี่ยเขาจะให้อะไรเรามา
อ๋อ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าโชว์ wristband ให้กับผมเนี่ย โดยการกดแอนิเมชันนะครับ ผมก็จะให้ของขวัญลับคุณยังไงล่ะครับ คุณผู้หญิง
โอ้สุดยอดเลยค่ะ ได้ของขวัญลับแล้วอ่ะบุ๊บปี๊บ
สุดยอดเลยปะล่ะแค่โชว์ wristband นะ กดแอนิเมชันด้วยชูเวฟนี่ได้เป็นหมวกเลย
โอ้สุดยอดเลยนี่ใส่คุณลุงเลยละกันนะ ว้าว เราสามารถเอาเสื้อผ้าของคุณลุงนะมาใส่ได้ด้วยอ่ะโหอย่างเท่เลยอ่ะจะว่าไปนะ คุณลุงคนนี้เนี่ยเขาใส่ของใหม่หมดเลยนะเนี่ยสุดยอดอ่ะ
ถูกต้องแล้วฮะ
ไปกันไปกันบูบีบได้ของขวัญลับมาแล้วนะ1ชิ้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยให้คุณลุงยามใส่เลยละกันนะจะได้เท่ๆนะแล้วก็ต่อไปคืออะไรอ่ะอันนี้โพนี่สงสัยจังเลยอ่ะ
มันเป็นความลับครับเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยพาไปดูนะมาทางนี้เลย
โอเคจ้ะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยตามบุ๊บบิ๊บไปนะชวบชวบชวบตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรอย่างนั้นหรอบุ๊บบิ๊บ
โพนี่สังเกตรูปภาพดีๆนะเขาจะมีเนี่ยเป็นน้ำพุออกมาจากพื้นนะแล้วก็บางอันเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมโพนี่เนี่ยต้องทำให้มันเหมือนในรูปนะ
ทำเหมือนในรูปอย่างนั้นหรอบุ๊บบิ๊บงั้นหมายความว่าอันแรกเนี่ยเปิดไว้อันที่2ปิดแบบนี้ใช่ไหมชึบแล้วก็อันนี้เป็นอันที่4เราจะต้องปิดแล้วก็อันสุดท้ายที่เราจะต้องปิดก็คืออันนี้นี่เองว้าวไม่อยากเชื่อเลยว่าพอเราเนี่ยกดน้ำพุนะปิดตามรูปภาพเนี่ยเราก็จะได้ความลับมาใหม่อ่ะแล้วอันนี้คืออะไรอย่างนั้นหรอ
อันนี้ก็คือความลับนะคะแต่ว่าโพนี่ใส่ไม่ได้นะจะต้องเอาไปให้ปาวานใส่ฮะ
เอาไปให้วานใส่อย่างนั้นหรอบุ๊บบีบเอตรงไหนวะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นวานตรงนี้น่ะ
ถูกต้องแล้วฮะลองดูนะคะลองใส่ดูเลย
โอเคจ้ะเดี๋ยวลองดูนะชึบเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นน่ะบุ๊บบีบดูเหมือนว่าวานนะขยับได้ด้วยว้าวแล้วก็มีของขวัญลับใหม่มาด้วยย่ะ
ถูกต้องแล้วฮะเปิดดูเลยคืออะไร
มาเปิดดูเลยดีกว่านะชะแวบเฮ้ยมีคาถาด้วยอย่างนั้นหรอน่ารักจังเลยอยากมีแอนิเมชันด้วยนะตื่นตื่นตื่น
บุ๊บบี้บอกเลยนะว่าคาถานี้เนี่ยน้องๆผู้หญิงต้องชอบมากแน่ๆเลย
นั่นสินะจ๊ะบุ๊บบี้โพนี่ยังชอบเลยย่าอุ๊ยแต่ว่านะบุ๊บบี้ก่อนเราไปที่อื่นเนี่ยว้าวดูเหมือนว่าตรงนี้นะจะมีเสื้อผ้าร้านบาร์บี้เนี่ยมาให้เราเล่นฟรีๆตรงนี้นะโหสุดยอดเลยเป็นเอี้ยมสีม่วงนะไม่เห็นมันนานแล้วว่ะ
ถูกต้องครับแล้วก็มีชุดว่ายน้ำด้วยนะเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้ใส่อยู่อ่ะ
อุ๊ยจริงด้วยนะบุ๊บบีบนี่มันเสื้อผ้าร้านน้องหมีนี่นะที่เขามาให้เราเล่นแป๊บเดียวเนี่ยแต่ว่าเราสามารถมาเอาจากน้องคนนี้ได้แล้วนะโหสุดยอดไปเลยย่ะ
เกม Avatar World ใจดีกับพวกเรามากๆเลยเนาะ
จริงด้วยนะจ๊ะบูบีบใจดีมากๆเลยอย่าแปะเดี๋ยวเรานะไปสำรวจกันต่อดีกว่านะตรงนี้เนี่ยมีทางไปหรือเปล่านะดูเหมือนว่าจะมีทางไปด้วยไปเลยละกันชืบหูมาที่ไหนกันเนี่ยหุยมีน้ำตกอีกแล้วนะแต่ว่าไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ข้างล่างมีปลาด้วยนะคะแต่ว่าเราตกไม่ได้นะ
อ๋อมันเป็น prop นั่นเองนะจ๊ะบูบีบ
มาเดี๋ยวเราเนี่ยไปทางด้านขวาก่อนดีกว่านะ
โอเคจ้ะไปทางด้านขวานะโอ้ตรงนี้มีอะไรอ่ะมีที่นั่งให้เรานั่งเล่นแล้วก็นอนหลับรอคนด้วยอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วฮะ
ไปดีกว่านะว้าวนี่มันร้านขายของที่ระลึกนี่นะที่โพนี่เนี่ยเห็นใน teaser นี่
ถูกต้องแล้วฮะแล้วดูดิตรงนี้นะมันมีลูกโป่งด้วยนะกดได้ด้วย
โอ้จริงด้วยนะจ๊ะกดได้หลายแบบหลายอันเลยอ่ะสุดยอด
แล้วก็มีนี่ด้วยนะโพนี่เนี่ยเอาไปเล่นน้ำได้เลย
โอ้จริงด้วยนะจ๊ะโอ้โหน่ารักอ่ะโพนี่สามารถไปเล่นน้ำได้ด้วยนะแต่ว่าก่อนอื่นนะขอมาสำรวจแถวนี้ดีกว่านะมีอะไรอีกอ่ะมีแก้วน้ำมีตุ๊กตาด้วยน่ารักจังเลยแล้วก็ที่ใส่รูปภาพนะอุ้ยหุยแต่ว่านะพอมีที่ใส่รูปภาพแล้วเนี่ยก็มีกล้องถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนี่นะเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองถ่ายรูปดีกว่านะ แชะเฮ้ยดูสิน่ารักจังเลยอ่ะแล้วคือกรอบของรูปภาพตรงนี้เนี่ยดูเป็นสวนน้ำมากๆเลยนะน่ารักอ่ะโพนี่ขอลองเลยละกันชืบนี่ใส่ได้ด้วยนะใส่ได้4รูปเลย
อ่ะ Pohnyz รู้หรือเปล่าตรงนี้เนี่ยมันคือหมวกด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอจ๊ะบูบีบชแวบโห หมวกเต่าน้อยเลยอ่ะเต่าทะเลนะแล้วก็นี้อะไรอ่ะหมูเด้งปะเนี่ย
อ่ะไม่ใช่หมูเด้งแต่ว่าเป็นแมวน้ำฮะ
หมูแต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะโพนี่นึกว่าหมูเด้งซะอีกอ่ะมีเป็นเสื้อผ้าให้เราใส่ด้วยนะจ๊ะ ลองดูเลยละกันชแวบนะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยชืบโอ้โหสุดยอดอะแต่ว่าโพนี่อะชอบชุดเดิมมากกว่านะนี่ใส่ไปเลยแถมตรงนี้เนี่ยยังมีแก้วน้ำสีสันต่างๆให้เรามาเล่นอีกนะหูตรงนี้มีอีกแล้วปลานิโมหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ Pohnyz เห็นตรงนี้หรือเปล่ามันคือจุดถ่ายรูปนั่นเองนะ
หุยจริงเหรอจ๊ะบุ๊บบี้แต่ว่าถ่ายตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาดูนะ
โอเคจ้ะบุ๊บบี้อุ้ยแต่ว่านะตรงนี้ว้าวนี่มันหอยยักษ์นี่นาแล้วคือโพนี่สามารถนั่งได้ด้วยมีแบบว่าแอนิเมชันให้โพนี่เนี่ย pose ด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวบุ๊บบี้เนี่ยจะมากดถ่ายรูปตรงนี้ให้โพนี่เลยนะนี่ชเวฟ
โอ้โหสวยจังเลยบุ๊บบี้ท่านั่งเนี่ยดูเป็นผู้หญิงน่ารักสุดๆเลยย่านี่สาวน้อยจ้าเธอรู้หรือเปล่าว่าร้านขายของที่ระลึกตรงนี้เนี่ยมันมีความลับด้วยนะ
ฮะอะไรหรอคะความลับอย่างนั้นหรอตรงไหนย่ะ
นี่จ้ะนี่จ้ะเพียงแค่เธอเนี่ยเอาหมวกอันนี้ไปใส่นะเป็นหมวกแมวน้ำยังไงล่ะเสร็จแล้วนะเธอไปอีกโซนหนึ่งโซนแรกที่เธอมาน่ะเธออาจจะยังไม่เห็นนะมันจะมีโซนถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะกดแอนิเมชันแล้วเธอจะได้ความลับจ้าโอ้จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะอุ้ยตรงไหนวะโซนถ่ายรูปนะสงสัยเนี่ยโพนี่ยังไม่ได้เห็นนะตรงนี้มีคุณยามแล้วทางด้านขวาตรงนี้ล่ะว้าวตรงนี้เนี่ยมีโซนถ่ายรูปด้วยนะบุ๊บบีบดูสิ
อ่ะจริงด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นฉลามนะแล้วก็ตรงกลางเป็นเต่าส่วนด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็นแมวน้ำนะคะ
โอ้จริงด้วยนะจ๊ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเข้ามายืนถ่ายรูปอย่างนั้นหรองั้นลองดูซิชืบนะเพราะว่าตรงนี้เป็นแมวน้ำพอดีเหมาะกับหมวกของเราพอดีเลยค่ะเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เรากดแอนิเมชันอย่างนั้นหรอว้าว oh my god บุ๊บบิ๊บเห็นหรือเปล่าโพนี่นะกดแอนิเมชันอันสุดท้ายเนี่ยโดยที่ยืนตำแหน่งนี้เสร็จแล้วเนี่ยได้เป็นความลับแบบนี้มาด้วยอะ
เปิดเลยเปิดเลยบุ๊บบิ๊บอยากเห็นแล้ว
โอเคจ้ะบุ๊บบิ๊บมาดูดีกว่านะอันนี้คืออะไรนะชึบว้าวดูเหมือนว่าจะเป็นชุดใหม่นะเนี่ยชึบหูมีหางด้วยอ่ะเป็นแมวน้ำนะมีรองเท้ามีชุดด้วยแล้วก็มีหมวกด้วยอ่ะโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะบุ๊บปิ๊บดูสิชุดแมวน้ำน่ะ
น่ารักจริงด้วยฮะความลับอันนี้เนี่ยดีดีฟูดฟูด
ป้าเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูทางด้านซ้ายดีกว่านะทางด้านขวาเป็นร้านขายของที่ระลึกไปแล้วแล้วทางด้านนี้ล่ะคืออะไรโอ้มีน้องๆนะกินน้ำอยู่เลยอ่ะอุ้ยแต่ว่านะทำไมน้องคนนี้เนี่ยเขาถึงมีแก้วน้ำแบบใหม่ด้วยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงโพนี่มาตรงนี้เลยนะเขามีร้านขายของด้วยนะมีแบบว่าน้ำดื่มให้โพนี่เนี่ยมาดื่มน้ำเต็มเลยนะนี่มีทั้งหมด3แบบเลย
โอ้โหมี3แบบเลยอย่างนั้นหรอน่ารักจังเลยอ่ะโพนี่ชอบนะโหแต่ละอันเนี่ยสวยมากๆเลยโพนี่ชอบอันนี้สุดนี่เพราะว่าเป็นสีพาสเทลนะ
สวัสดีครับ ตรงนี้เนี่ยมีไอศครีมแบบใหม่มาด้วยนะครับ ลองชิมดูได้ครับผม
ไอติมแบบใหม่อย่างนั้นเหรอคะโหไหนขอมาลองดูหน่อยสิมีสีม่วงนะ สีแดง สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าด้วยอ่ะอุ๊ยน่ารักจังเลย ขอลองกดเลยละกันดิมีเป็นปลาหมึกด้วยนะสองแบบเลยแล้วก็เป็นปลานะสีส้มๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือวาฬนั่นเองนะ น่ารักจังเลยอ่ะ
ถ้าหิวเมื่อไหร่นะครับก็แวะมาที่ร้านผมได้เลยเพราะว่าร้านผมเนี่ยมีฮอทดอกแล้วก็ไส้กรอกด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่คือผ้าเช็ดปากแบบใหม่นะครับ คุณผู้หญิงสามารถกดออกมาแล้วก็สามารถเช็ดปากได้ด้วยนะครับ
โอ้จริงด้วยนะคะโหขอบคุณมากนะคะ สุดยอดเลยอะว่าแต่นะคะ คุณผู้ชายเนี่ยใส่ชุดใหม่นี่หว่าโอ้โห มีเอี้ยมใหม่นะ มีหมวกอันใหม่ด้วยอะน่ารักจังเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับคำชมแต่ว่านะ ผมเห็นว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเอาภาพถ่ายความลับมาใช่ไหมครับ รูปภาพนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่านี้ผมสามารถช่วยคุณได้นะ
อุ้ยช่วยได้อย่างนั้นเหรอคะคืออะไรน่ะ
อ๋อลองสังเกตดีๆสิครับ รูปภาพอันนี้เนี่ยมันจะต้องเอาสิ่งของมาวางตามตำแหน่งให้ครบนะครับ แล้วเจ้าปลาหมึกอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ร้านผมนั่นเองครับ
โอ้จริงด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีปลาหมึกอยู่นั่นเองนะ แล้วเอาอะไรมาติดนะ
เอาอะไรก็ได้ Pohnyz เอามาติดได้เลยนี่เดี๋ยวบุ๊บปิ๊บทำให้ดูนะ ดูตำแหน่งให้ดีนะ ด้านขวาบนอย่างนั้นใช่ไหมโอเคชืบ
โหติดได้ด้วยอย่างนั้นหรอ แล้วอีก2อันน่ะ ชืบแบบนี้ได้หรือเปล่านะ
ได้ครับได้ครับแล้วเรานะจะได้ความลับมายังไงล่ะ
โอ้ความลับอย่างนั้นหรอก็คือ1 2แล้วก็3อันที่เหลือนั่นเองนะโหน่ารักจังเลยอะ
ใช่แล้วล่ะครับ มันก็คือแก้วน้ำเพนกวินยังไงล่ะครับ แล้วก็มีแก้วน้ำปลาฉลามด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยปะล่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ เป็นความลับที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะนี่โพนี่ชอบอันนี้สุดๆเลยนะ เพราะว่าน้องเพนกวินน่ารัก
เอาล่ะครับ ยังไงก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมขอเก็บกวาดร้านของผมก่อนนะครับ โอ้โห เละไปหมดแล้วเนี่ย
ป้าบูปีไหนดูซิโหร้านคุณพี่เขานะดีจังเลยค่ะ อุ๊ยแต่ว่านะ ตรงนี้คืออะไรอะสามารถเล่นน้ำได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ บุ๋มบุ๋มบุ๋มอู้สไลด์ไปเลยนะ แล้วพวกนี้ก็สามารถว่ายน้ำเล่นตรงนี้ได้ด้วยอะมีแอนิเมชันเหมือนเดิมนะอู้ดูดิดูดินอนเล่นน้ำเลยอะ
บุ๊บปิ๊บก็อยากเล่นด้วยนะ
คุณลุงที่ทำความสะอาดตรงนี้นะเขาใส่หมวก shark ด้วยอะหมวกฉลามเลย แถมชุดของเขานะยังเป็นแบบใหม่ด้วยอะมีที่นั่งเล่นเต็มไปหมดเลย น้องเหล่านี้เนี่ยก็กำลังนั่งเล่นอยู่นะโหน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ
มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะ
อุ้ยใช่แล้วจ้ะบุ๊บปิ๊บเอ๊ะแต่ว่านะตรงนี้เนี่ยมีฉลามด้วยอย่างนั้นหรออู้โพนี่ขอมาดูหน่อยแล้วกันนะ
โพนี่ตรงนี้เนี่ยมันมีความลับด้วยนะคะ
อุ้ยความลับยังไงเหรอจ้าบุ๊บปิ๊บ
นี่ไงนี่ไงคาถาที่โพนี่เอามานะ เอามาให้ฉลามตรงนี้ถือเลย
อุ้ยจริงเหรอจ๊ะชึบแบบนี้อย่างนั้นเหรอว้าว ไม่อยากเชื่อเลยอะว่าเจ้าฉลามอันนี้เนี่ยพอถือคาถาความลับแล้วนะ เราจะได้เป็นอะไรอะห่วงยางมาอย่างนั้นเหรอ มีแบบว่าเป็นมงกุฎด้วยนะโหยสุดยอดไปเลยอะนี่นั่งเลยแล้วกันมาบุ๊บปิ๊บเดี๋ยวโพนี่เนี่ยอุ้มนะ ชึบนี่เล่นเลย
ทิ้งบุ๊บปิ๊บไปได้ยังไง
อ้าวบุ๊บบิ๊บไม่ได้มาด้วยหรอโหแต่ว่านะบุ๊บบิ๊บเล่นน้ำด้วยอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วฮะบุ๊บบิ๊บเนี่ยสามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้ด้วยนะสุดยอดไปเลยปะล่ะบุ๊บบิ๊บเนี่ยมีความฉุกฉุดๆเลยอะ
เอแต่จะว่าไปนะ รู้สึกว่าเห็นอะไรแวบๆแถวนี้นะ เหมือนจะเป็นกระดาษอะไรบางอย่างเลยอะ
มีกระดาษมีกระดาษด้วย Pohnyz ลุกขึ้นมาเลย
โอเคจากกระดาษอะไรอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงนี่ไงตรงนี้เนี่ยมีกระดาษความลับด้วยนะคะชแวบนี่
โอ้จริงด้วยนะจ๊ะดูเหมือนว่าจะเป็นต้นไม้อะไรบางอย่างนะ แล้วก็มีไฟห้อยด้วยอะต้นไม้ทั้งหมด 5 ต้นเลย
มันคือความลับยังไงล่ะนี่ถือไปเลยนะ
โอเคจ้ะได้เลย ถือไปเลยแล้วกันนะ แต่ว่านะ แล้วความลับมันอยู่ตรงไหนอย่างนั้นหรอ
เราต้องไปทางนู้นนะ Pohnyz นี่ตามมันเลย
โอเคจ้ะบุ๊บบีบชะแวบ มาตรงนี้เลย ชืบอุ้ยยังไม่ไปสักทีนึงยังไม่ไปสักทีโอ้มาแล้วชแวบชแวบชแวบ
ตรงนี้เนี่ยก็มีหมวกใหม่ด้วยนะคะชุดใหม่ด้วย
โหจริงด้วยนะจ๊ะไหนขอมาลองดูซิว้าวตรงนี้คืออะไรอะที่อาบน้ำอย่างนั้นเหรอมีแอนิเมชันมาใหม่ด้วยนะเล่นน้ำเล่นน้ำเลยชแวบชแวบชแวบแล้วก็นี่อะไรโหกระโดดเหย่งๆเลยอ่ะน่ารักจังเลย
บุ๊บบิ๊บชอบอะตรงนี้แอนิเมชันน่ารักมากเลย
โอ้จริงด้วยนะจ๊ะเอ๊ะแต่จะว่าไปนะ Pohnyz สงสัยจังเลยอ่ะเจ้าตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ปลาไหลหรือเปล่าอ่ะบุ๊บบิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
โอ้สวัสดีครับ คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าเจ้าตัวนี้คืออะไร ผมก็ไม่รู้นะครับ งั้นลองให้น้องๆคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะว่าตัวอะไรนะ
โอ้จริงด้วยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรเนี่ยตัวนี้อ้าปากกว้างเลยนะเนี่ย
อ๋อแต่ว่านะครับ ผมอยากบอกว่าตรงนี้เนี่ยเจ้าปลามันสามารถกินอาหารได้ด้วยนะ
โอ้ยจริงเหรอคะกินอาหารได้ด้วยอย่างนั้นเหรอโหแล้วเราเนี่ยไม่ได้พกอาหารมาด้วยสิทำไงดีอะ
บุ๊บบิ๊บคิดว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่ร้านขายอาหารดีไหมอะมันลองดูนะ
อุ้ยจริงด้วยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูดีกว่านะ ร้านขายอาหารอยู่ไหนวะตรงนี้นั่นเองนะ
อ๋อมาอีกแล้วเหรอครับ ผมยังเก็บกวาดของไม่เสร็จเลยนะครับ
หนูขอเป็นฮอทดอก1ชิ้นได้ไหมคะ
อ๋อได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาเอาไปเลยครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยขอบคุณนะคะ มามามากันเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูดีกว่านะว่าเขาเนี่ยกินอาหารได้หรือเปล่านะชะแวบเลยกินได้หรือเปล่าเนี่ยนี่ชืบโอ้ my god ไม่อยากเชื่อเลยกินได้จริงๆด้วยนะเนี่ย
อร่อยจริงๆเลย อะไรเนี่ยฮอทดอกอย่างนั้นเหรอ
น่ารักจังเลยอ่ะน้องคนนี้นะเล่นน้ำด้วยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าสนุกสนุกอ่ะเล่นน้ำหนูตุดเปียกไปหมดแล้วอ่ะ
ตรงนี้ก็มีที่เล่นน้ำอีกอย่างนั้นเหรอแอนิเมชันก็แบบเดิมเลยนะโอ้กระโดดกระโดดกระโดดสุดยอดอ่ะแต่จะว่าไปนะโพนี่เนี่ยชอบชุดของคุณพี่คนนี้เขามากเลยนะ เราสามารถเอามาใส่เล่นได้ด้วยอะ
อ๋ออย่ามาแย่งชุดผมนะครับ มันเป็นชุดมาสคอตที่มีอันเดียวนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมจะใส่อะไรทำงานครับ
โอ้ขอโทษนะคะขอโทษนะคะโหจะให้เปลี่ยนชุดเนี่ยก็กระไรอยู่นะมันมีกระโปรงนะคะ
โอ้ผมใส่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อเงินแล้วเนี่ยผมใส่ได้ทุกอย่างนะครับเอามาให้ผมใส่เลยนะครับถ้าคุณจะให้ตังค์ผมน่ะ
เออคือว่าไม่ได้พกตังมาค่ะขอโทษทีนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะจ๊ะเราเกือบจะได้ชุดแล้วนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาตังค์ให้เขานะจ๊ะแปเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ดีกว่าโห เล่นน้ำได้อีกแล้วนะ สามารถเปิดน้ำได้ด้วยนะ เป็นปลาหมึกเลยอะโอ้แต่จะว่าไปนะ ดูเหมือนว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาใส่รองเท้าแบบใหม่เลยนะ ถอดมาดูดีกว่าโอ้สวยจังเลยอะเป็นสีเขียวฟ้าน้ำทะเลเลยนะ แล้วก็คุณพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาใส่เป็นกระเป๋าแบบใหม่ด้วยนะ เป็นรูปหัวใจเลยหูดีฝุดๆเลยอะ
ไปกันไปกัน Pohnyz บูบิบอยากเห็นความลับใหม่แล้วว่ะ
โอเคจ้ะตรงไหนวะวิตรงนี้มีอะไรอะดูเหมือนว่าเราสามารถกดแบบนี้นะแล้วน้ำเนี่ยมันก็จะออกมาด้วยอะโหมีแอนิเมชันใหม่เนี่ยตั้ง5แบบเลยอย่างนั้นเหรอฟูฟูฟูสุดยอดอะโอ้ดูเหมือนว่าจะมี2ฝั่งเลยนะ ฝั่งขวาก็มีฝั่งซ้ายก็มีสีม่วงอะเอ๊ะแล้วคนนี้ใส่อะไรอะโอ้แว่นตามาใหม่อย่างนั้นเหรอหรือว่าของเก่ากันนะสีม่วงทำไมโพนี่ไม่คุ้นเลยอะ
นั่นจริงนะแต่ว่านะคนนี้เนี่ยเขาใส่เป็นหมวกปูด้วยนะคะดูจิ
หูจริงด้วยนะจ๊ะหมวกปูแล้วก็ยังไม่พอนะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีต่างหูแบบใหม่ด้วยนะเป็นรูปหอยเลยอะหอยข้างเดียวน่ะน่ารักจังเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงอยากเล่นน้ำนะคะ สามารถขึ้นไปเล่นน้ำข้างบนได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถว่ายน้ำป่อมแปมป่อมแปมได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีให้เล่นน้ำด้วยนะคะอุ้ยจริงเหรอคะเนี่ยอุ้ยสุดยอดเลยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปข้างบนดีกว่านะเอ๊ะแต่ว่านะแล้วทางขึ้นข้างบนอยู่ตรงไหนอะบุ๊บปิ๊บ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวบุ๊บปิ๊บพาไปนะ
โอเคจ้ะบุ๊บปิ๊บตรงไหนวะชืบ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 หุยตรงนี้มีทางไปด้วยอย่างนั้นหรอมีบันไดด้วยอะไหนลองขึ้นไปดีกว่านะชืบว้าวดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะสามารถขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะแล้วคืออะไรอะฝั่งขวาก็มีให้เล่นนะฝั่งซ้ายก็มีให้เล่นนะแล้วดูดิแต่ละคนเนี่ยเขาใส่ของใหม่ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นหมวกนะเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เนี่ยกำไลก็ใหม่ด้วยนะหูมีนกหวีดตรงนี้ด้วยนี่สามารถเป่าปีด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 ได้เลยอะสุดยอดจังเลยเรามาเล่นดีกว่านะว้าวพอเรานั่งนะบุ๊บปี๊บมันก็จะมีแอนิเมชันมาใหม่ด้วยอย่างนั้นเหรอดีไปแล้วนะอ้าวบุ๊บปี๊บไม่ได้มากับโพนี่หรอ
บุ๊บบีบถูกทิ้งอ่ะบุ๊บบีบเล่นไม่ได้
หูบุ๊บปี๊บดูเหมือนว่าตอนที่เราเล่นตรงนี้นะมันมีแอนิเมชันด้วยอะทำไมน่ารักจังเลยอะสุดยอดไปเลยฟูว้าวมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ยหุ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 ยหมุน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 ท่าโพนี่แบบว่าอุ้ยตลกอะแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะวับมาข้างล่างนะน่ารักจังเลยอะบุ๊บบีบเดี๋ยวโพนี่นะขึ้นไปนะ
ทำไมบุ๊บบีบเล่นไม่ได้อะบุ๊บบีบเสียใจอะ
ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะเธอก็ไปเล่นน้ำมนต์สิน้ำมนต์เนี่ยเธอเล่นได้นะจ๊ะเจ้ากระต่ายน้อย
ขอบคุณนะคะที่บอกบุ๊บบีบนะเอ๊ะแต่ว่านะบุ๊บบีบสงสัยอะพี่สาวรู้ไหมคะว่ากระดาษแผ่นนี้เนี่ยมันคือตรงไหนอย่างนั้นหรอ
อ๋อปริศนาอย่างนั้นเหรอจ๊ะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปต้นไม้5ต้นใช่ไหมแล้วก็มีรูปไฟเนี่ยอันที่1อันที่3แล้วก็อันที่5อันนี้ฉันบอกเลยนะเป็นความลับยังไงล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะพาเธอมาดูนะทางนี้เลยนี่ตามมาทางนี้จ้า
เอะตรงนั้นเนี่ยนะเป็นความลับไม่อยากเชื่อเลยอะแต่ว่าเราลองไปดูดีกว่านะ Pohnyz
โอเคจ้ะบุ๊บบีบไหนลองดูซิความลับยังไงวะหุยตรงนี้เขามีเป็นต้นไม้อะไรไม่รู้ด้วยย่านี่จ้ะนี่จ้ะแบบนี้นะเธอก็แค่กดแบบนี้อันที่2ดับแล้วก็อันที่4เนี่ยดับไฟลงนะจ๊ะเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความลับมาให้เธอยังไงล่ะจ๊ะดีแต่เลยโอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่มันเป็นตุ๊กตาลิงคิงคองอย่างนั้นเหรอโอ้ลิงอะไรก็ไม่รู้อ่ะบูปี๊บ
น่ารักจังเลยเนี่ยตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
อ๋อแล้วก็มีอันนี้อีกนะครับคุณอาจจะยังมองไม่เห็นนะโอ้ยเกือบลืมไปแล้วล่ะอันนี้ก็คือหมวกกล้วยยังไงล่ะครับ
โอ้ my god มีทั้งหมวกกล้วยเลยแล้วก็ตุ๊กตาลิงด้วยนะอันนี้ก็คือต้นกล้วยอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะว้าวน่ารักน่ารักอ่ะโพนี่ชอบชอบอ่ะบุ๊ปี๊บ
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะไขความลับได้หมดแล้วอ่ะแบบนี้นะบุ๊ปิ๊บเนี่ยอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะพาบุ๊ปิ๊บไปหน่อยจี
โอ้จริงด้วยนะจ๊ะบุ๊ปิ๊บยังไม่ได้เล่นน้ำเลยแต่ว่านะโพนี่เนี่ยขอเล่นตรงนี้ก่อนละกันนะบุ๊ปิ๊บชืบ
ทิ้งบุ๊ปิ๊บอีกแล้วอย่างนั้นเหรออย่าทิ้งบุ๊ปิ๊บจี
โอ้ขอเล่นก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมารับนะว้าวสุดยอดเลยแล้วคือตรงนี้นะสามารถปรับได้ด้วยอ่ะมีปลาด้วยนะโอ้แล้วก็แอนิเมชันนะแอนิเมชันอันนี้อะไรเอ้ยอันนี้ก็คือแบบว่าทำให้ชะลอลงนะแล้วก็นี้นี่นอนไปเลยโอ้โหแอนิเมชันนอนนะแถมแอนิเมชันนอนเนี่ยยังมีท่าทางต่างๆอีกเยอะแยะเลยนะเนี่ยฟื้บฟื้บฟื้บ
Pohnyz ลืมอะไรหรือเปล่า
อ่ะลืมอะไรอย่างนั้นเหรอจ๊ะบุ๊ปิ๊บ
มันถ่ายรูปได้ด้วยนะ
โอ้ยจริงเหรอจ๊ะถ่ายรูปยังไงอ่ะโพนี่ขอลองหน่อยละกันนะชึบบุ๊ปิ๊บบอกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับกดแอนิเมชันเล่นก่อนนะแล้วเดี๋ยวบุ๊ปิ๊บบอกนะคะว่ากดตรงไหนนะมันถ่ายรูปได้ด้วยนะ
โอเคจ้ะบุ๊ปิ๊บโพนี่มาแล้วนะชวบชวบชวบเลยไหนอะตรงไหนถ่ายรูปได้อะ
นี่ไงปลาหมึกข้างบนเนี่ยถ้าโพนี่กดแบบนี้อะนะมันก็จะถ่ายรูปเรายังไงล่ะปลาหมึกสีชมพูด้านบนน่ะนี่พ่นน้ำมาด้วยนะ
อุ้ยจริงด้วยนะจ๊ะบุ๊ปีมีแบบว่าแอนิเมชันถ่ายรูปด้วยอะโพนี่อยากเห็นรูปแล้วว่าจะเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวบุ๊บี้พาไปฮะแต่ว่าขึ้นมารับบุ๊บี้ก่อนนะ
โอเคจ้ะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยขึ้นไปรับบุ๊ปิ๊บนะโอ้โหขึ้นไปหลายรอบเหลือเกินนะจ๊ะเนี่ยมาไปกันจ้ะบุ๊ปิ๊บตรงไหนวะ
ตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวเราลงไปก่อนนะ
โอเคจ้ะลงไปก่อนนะตรงนี้ทางลงหรือเปล่านะชึบใช่หรือเปล่าโอ้ใช่จริงๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็มาทางนี้ใช่หรือเปล่าอะ
ใช่แล้วฮะใช่แล้วฮะแล้วก็เดินมาเลย
โอเคจ้ะเดินมาเลยนะชึบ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 ตรงไหนวะตรงไหนนะที่มีรูปถ่ายนะตรงนี้ไม่ใช่งั้นเดี๋ยวเราลองเดินมาต่อดีกว่านะชึบเลยหุยตรงนี้หรือเปล่าอ่ะบุ๊ปี๊บ
ใช่ครับใช่ครับนี่เราสามารถกดปุ่มสีแดงนะแล้วก็ปริ้นรูปได้เลย
โอเคจ้ะหุยแต่ว่านะทำไมรูปมันแปลกๆว่ะทำไมไม่เห็นหน้าเราอ่ะเห็นแต่เครื่องเล่นน่ะบุ๊ปี๊บ
บุ๊ปี๊บคิดว่ามันน่าจะบั๊กอยู่นะฮะ
โอ้อย่างนั้นเหรอจ๊ะโถเอ้ยมีตั้งหลายรูปนะสามารถกดปุ่มสีม่วงเนี่ยขยับไปมาได้หรือเปล่านะ
ขยับได้ฮะแต่ว่าเราจะต้องไปเล่นหลายรอบก่อนนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะจ๊ะโอ้โห ได้รูปถ่ายมานะ แต่ว่าไม่เห็นหน้าสักนิดนึงเลยนะ เห็นแต่ตัวโพนี่นิดนึงอะ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราทางเกมเนี่ยเขาแก้ก่อนนะ มันอาจจะเป็นบั๊กอะไรบางอย่างนะ ยังไม่สมบูรณ์อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะคะ
โอเคจ้ะโพนี่อยากได้รูปสวยๆแล้วว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้อะนะโพนี่กับบูบิ๊บเนี่ยก็ไขความลับที่สวนน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันดีกว่านะจ๊ะ
โอเคค่ะ